พรุ่งนี้เธอจะไปเที่ยวไหน
ต่างประเทศ
ต่างประเทศ
เออ
ประเทศอะไรอ่ะ
ไปเยอรมัน
เราขอเกาะล้อเครื่องบินไปด้วยได้ไหม
ใช่
เฮ้ยทำไมเธอใจดีขนาดเนี้ย
เกาะดิเอาไปเลยคือตกอะไรไม่รู้นะ
อ้าวแล้วเธอไม่สงสารเราบ้างเหรอ
ไม่
อ่ะเกินไปเปล่าเราก็คุยกันแล้วเราจะไม่สงสารกันเลยเหรอ
ไม่
อ้าวทำไมเธอใจร้ายใจดำอย่างเงี้ย
เดี๋ยว เฮ้ยเดี๋ยวแป๊บนึงเฮ้ยทำไมสีผมไม่เท่ากันวะ
เออนั่นน่ะสิ
เฮ้ยมันไม่เท่ากันนะใช่ไหมมัน
ใช่ใช่ครับผมไม่เท่ากัน อืม
โอเค
อันนี้เธออยู่จังหวัดอะไร
อยู่กรุงเทพค่ะ
เอ้ยเราไม่เล่นที่กรุงเทพอะงานสงกรานต์อะ
ไม่เอาอ่ะเดี๋ยว อยากไปต่างประเทศมากกว่าเบื่อแล้วที่นี่
ไปกับใครอะ
ไปกับแม่
เฮ้ย เจ๊ระดับเจ๊เลยนะเนี่ยดูทรงแล้วอะอืมไม่ได้ไปต่างประเทศเลย
อ่า ไม่เจ๊ขนาดนั้นหรอก
อ๋อ สรุปจะเอาเราไปด้วยปะเนี่ยอ่ะ
อยากจะมา อยู่มาขดอยู่ในกระเป๋าเดินทางเราปะล่ะ
กูว่าน่าจะฆ่าหันศพกูแล้วล่ะถ้าเป็นอย่างนั้นอะ
ค่ะเอ้าอยากไปไม่ใช่หรอก็ ทำให้ไง
ไปก็แบบไปให้ครบสมส่วนดิเธอ
อ๋อโอเค
แม่งใจร้ายชิ
เฮ้ยเดี๋ยว ให้ทายอายุเท่าไหร่
อ่า20
20อ่ะ
อืม
โอ้
ถูกป่ะ
17เอง
โอ้ไอ้เหี้ยผิด โอ้เหี้ยผิดมหันต์เลยทายนะ
หยอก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 
เท่าไหร่
แปด
กูเชี่ยไล่ขึ้นมาเรื่อยๆไม่ได้อีกหน่อยแม่งกูว่าน่าจะ100อ่ะจริงไล่มาอย่างเงี้ย
18จริงๆ
อ๋อครับครับผม
สวัสดีค่ะ
สวัสดีจ้า
จ้าทำไมหน้าหนูแก่อะหน้าหนูแก่เยอะหนูพี่
ชื่ออะไรครับ ไม่รู้อ่ะแล้วก็เราชอบไงเรียกคนอื่นว่าพี่อ่ะ
อ๋อ
เพราะว่าเราอยากเราแบบเราอยากดูเป็นเด็ก
อ๋ออยากเป็นเด็ก
ใช่ครับผมเด็กน้อยเด็กดื้อเด็กน้อยเด็กดื้ออะไรประมาณเนี้ย
น้องชาย เนี่ยหมาเห่าเลยเห็นไหมเนี่ย
ก็ไอหมาเวนเอ้ยไม่ใช่ <laughs> อย่าเห่าสิ
ใช่อย่าเห่าลูก
เออโอ้โห
อย่าหมาเห่าคนแปลกหน้าอย่างแกไงอย่างพี่อ่ะ
อีกหน่อยก็ไม่แปลกหน้าหรอกแล้วเดี๋ยวเราไปอยู่กับเธอแล้ว เบะ เบะเอ้าเบะปากเลยเหรอไอเลยเหรอ
ไม่ไม่มันเจ็บคอเลย
อ๋อทำไมอ่ะไม่อยากเอาเราไปอยู่ด้วยเหรอถามจริง
ใช่
ฮะ
มีมันมีคนที่แบบอยากมาอยู่กับเราเยอะอยู่ไงต้องต่อคิวนะ
จบแล้วเฮ้ยกูเป็นคนที่เท่าไหร่วะเนี่ย
เกินอะไรพี่เนี่ยอ๋อถามเลยดีกว่าเดี๋ยว
จะร้องไห้เลยได้ยินประโยคเนี้ยว่าแบบต้องไปต่อแถวอะ หันรูอะไรวะ
หมาเห่าพี่อ่ะ
เอ้าเห่าทำไม
บอกแปลกหน้าไง
ไม่แปลกหรอกอีกหน่อยก็ไปเป็นคนอยู่ที่นู่นแล้วอ้าวเฮีย สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
โอ้โหเหี้ยโคตรพลาดเลย สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
พี่ทำอะไรอ่ะ
นั่งเล่น
โว้ยแม่งไม่จำ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
เอาก็ Google มันแปลอย่างนั้น
เอา
จริงๆไม่
โอ้ยโอ้ยเสียเพชรเยอะแล้ว
สวัสดี
สวัสดีครับสวัสดีครับ อ้าวพี่ถามอะไรผมอ่ะ เป็นแจมเลย
นี่ค่ะ
สวัสดีครับเฮ้ยพี่ทำไมเป็นแนวนอนอ่ะ
อะไรนะ
ทำไมโทรศัพท์พี่เป็นแนวนอนอ่ะ
โอ้ยเรื่องว่ะ ทำอะไรอยู่อ่ะ
อ้าวนั่งเล่นครับ พี่
ปล่อยไป
อ้าวอ้าวพี่ตั้งดีๆสิ
โอ้ยตื่น
เออ
RIEIR เนี่ยคืออะไรอ่ะ
อะไรเหรอ
คืออะไรอ่ะ
ชื่อไกด์ครับ
เหมือนคนดังเลยอ่ะเป็นคนที่ไหนอ่ะ
เหมือนคนกำแพงครับผม
หากำแพงเนาะกำแพงเยอะเลย
อืม
ตั้งกำแพงเลย
พี่นั่งทำอะไรกันเนี่ย
นั่งเล่นนั่งเนี่ย เห็นไหม
รอแกะถั่วแล้วว่ะเฮ้ยเมาวะเนี่ย
ไม่ได้เมาใครเมาไม่มีหรอก
อ๋อคนดีเด็กดีว่างั้น สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
พี่ทำอะไรครับเนี่ย ทำอะไรครับ
อ๋อนั่งเล่นค่ะ
อ๋อนั่งเล่นกับใครครับผม
นั่งเล่นคนเดียวค่ะแล้วพี่ทำอะไรคะ
เอ้ยทำไมต้องอย่างนี้ตามเราอ่ะ
อะไรนะ
ทำไมต้องอย่างนี้ตามเราอ่ะกลัวเราไม่ได้ยินเหรอ
เปล่าเราเห็นพี่ทำเราก็เลยทำตามเฉย
อ๋ออันนี้อยู่จังหวัดอะไรครับเนี่ย
เราอยู่จังหวัด บุรีรัมย์ค่ะแต่ว่าพี่น่าคุ้นมากเลยอะ
อ้าวหน้าเหมือนใครอ่ะ หน้าเหมือนใครครับ
ไม่รู้เหมือนกันนะ
อ้าว บุรีรัมย์ไม่ได้แล้วแบบ ไม่ไปเล่นสงกรานต์กับเขาเหรอ
เขาไม่จัดนะเขาจัดเนาะ
อ้าว จัดเองเลย
โอ้
ใช่ เนี่ยบ้านพี่ที่จะไปจ้างพญานาคมาพ่นน้ำออกหน้าบ้าน เฮ้ยหลุดขำทำไมอะ เหมือนไม่เชื่อ
ขี้โม้ขี้โม้ขี้โม้ไหม
เหมือนไม่เหมือนไม่เชื่อ
ขี้โม้ละ
จริงพี่ไปจองพญานาคมาแล้วอยู่แม่น้ำปิงเนี่ย
โอ้
พี่ได้มาสอง
ก็ว่าอยู่
ได้มาสองตัว ได้มาสองตัวพญานาค
เราเห็นอยู่เราเห็นในข่าวอยู่เราก็งงว่าใครจ้างพญานาคมา
ใช่ปะล่ะข่าวเราเองนี่แหละ
พี่นี่เอง
ใช่ครับ
สุดยอดว่ะ
ใช่เก่งไหม อ้าวรออะไรปรบมือด้วยดิ
ว่า
เหมือนไม่เต็มใจตบอ่ะ
อายุเท่าไหร่อ่ะ
20ครับ อืมแล้วเท่าไหร่เท่าไหร่เท่าไหร่
เรา19
เฮ้ยสวัสดีนอนนอน
อยู่จังหวัดอะไรอ่ะ
อยู่กำแพงครับผม
อะไรนะ
กำแพงครับ
กำแพงก็ไม่น่าคุ้นอ่ะเราจำไม่ได้หรอ
เอาเหี้ย เธอก็ประใส่ร้ายมาหน้าคงหน้าคุ้นเราหน้าไม่เหมือนใครหรอก
แบบนึง
อืม
เราเอาขออนุญาตหาก่อน
อะไรนะ
ไม่น่าคุ้นเราขออนุญาตหาก่อน
คือติ๊กตักติ๊กตักอันนี้ชื่ออะไรนะ
เราชื่อนุ่มค่ะ
ชื่ออะไรนะ
ชื่อนุ่มนุ่มค่ะ
นุ่น
นุ่มนิ่ม
นุ่มนิ่มอ๋อ
พี่ชื่ออะไรอ่ะ
ชื่อไกด์ครับ
ไกด์
รับผม
ใช่ไหมวะ
ไม่ไม่ใช่
เราหาไม่เจอ
ไปหามาจะไปหาที่ไหนอ่ะ
หาไม่เลย เคยเห็นใน TikTok
อ๋อไม่มีหรอกเราไม่เล่น TikTok
อาจจะพูดมากกว่า
ใช่อาจจะหน้าคล้ายเขาเฉยๆก็ได้
อะไรนะ
อืมอาจจะหน้าคล้ายเขาเฉยๆก็ได้ ใช่ครับผมอันนี้เข้ามาได้นานยังอ่ะ
เข้าไม่ได้นานหมายถึงวันนี้เหรอ
ครับผมวันนี้สิครับผมเราคงไม่ถามพรุ่งนี้หรอก
เพิ่งเข้ามาตอน14
อ๋อ
นาทีละเล่นกัน14 นาทีละ
อ๋อมีหนุ่มจีบป่ะ
ไม่นะส่วนมากเจอแต่ฝรั่ง
อ้าวเหรอ
คุยกับเขาไม่รู้เรื่อง
อ๋อไม่จีบฝรั่งเลยอ่ะ
บอกว่า
ไม่ชอบเหรอ
พูดกับเขาไม่รู้เรื่อง
อ๋อแล้วชอบสเปคแบบชอบปะแบบฝรั่งอ่ะ
โอเคเรารู้แล้วพี่เป็นใคร
คือใครครับ
เจอแล้ว ที่ทำ YouTube ไงใช่ไหม
บ้าไม่ได้ทำ
นี่ไงเราเห็นแล้ว
อะไรนะ
เราเห็นแล้วเราเจอแล้วอะไรเนี่ย
เราอาจจะหน้าคล้ายเฉย
อันนี้พี่ได้อ่านปะ
ๆฮะ
อันนี้พี่ได้ถ่ายอยู่ปะ
ถ้าสมมุติบอกว่าถ่ายอ่ะ